สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของ นายสมพงษ์รัตนฤทธิ์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร มีภารกิจให้บริการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น และการรังวัดทำแผนที่ มีปริมาณเอกสารสิทธิที่ดินในความรับผิดชอบ จำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ แปลง จัดเก็บรายได้เพื่อนำส่งเป็นเงินรายได้แผ่นดินมากกว่าปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีจำนวนผู้มาใช้บริการไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น รายต่อปี มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด หก อำเภอ มีการให้บริการนอกเวลาราชการ โดยขยายเวลาให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือจนแล้วเสร็จทุกราย มีระบบการขนส่งสาธารณะ รถรับจ้าง เข้าถึงได้อย่างสะดวก มีป้ายบอกทางเพื่อความสะดวกต่อการเดินทาง มาติดต่อราชการ มีป้ายแสดงขั้นตอนและจุดให้บริการที่ชัดเจน มีแผนผังแสดงตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวก มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึง ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ รถเข็น ที่นั่งพักคอย ห้องน้ำ ทางลาดคนพิการ ประตูอัตโนมัติ กริ่งขอความช่วยเหลือ และได้มีช่องบริการสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุด้วย มีการใช้ระบบคิวอัตโนมัติ เพื่อให้กดรับคิวก่อนเข้ารับคำแนะนำจากประชาสัมพันธ์ เพื่อการให้บริการที่เท่าเทียมเสมอภาคกัน มีจอแสดงคิวให้บริการอย่างชัดเจน มี คิว อาร์ Code สแกนเพื่อตรวจสอบสถานะคิวปัจจุบัน มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้มาติดต่อราชการ อาทิ ที่นั่งพักคอย สถานที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอ มีแถบเตือนให้ระมัดระวังพื้นที่ต่างระดับ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีจุดบริการน้ำดื่มและกาแฟ มีแว่นตาให้บริการสำหรับผู้สูงอายุ มีบริการอินเทอร์เน็ต มีการออกแบบพื้นที่ให้บริการเพื่อความสะดวก มี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้มาติดต่อราชการแสดงความคิดเห็นและความพึงพอใจ โดยมีการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ความต้องการและความพึงพอใจเป็นประจำทุกเดือน และเพื่อออกแบบงานใหม่ให้สอดคล้องกับความต้องการ มีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีการจัดเตรียมพื้นที่เขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยรอบอาคารสำนักงานที่ดิน เพื่อสร้างความร่มรื่น มีการติดตามผลการดำเนินการ ศูนย์ราชการสะดวก เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอ และทบทวนให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ จัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และเพิ่มช่องทางการรับเรื่องราวร้องเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยการจัดทำโครงการลดการใช้กระดาษเพื่อลดขยะ โดยการนำกระดาษอีกด้านกลับมาใช้ซ้ำ ซึ่งสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกได้ มีมาตรการประหยัดพลังงานเพื่อลดค่ากระแสไฟฟ้า โดยกำหนดให้ปิดเครื่องปรับอากาศในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกามีระบบแจ้งเตือนให้บริการโดยทำหนังสือแจ้งเตือนเป็นจดหมาย แจ้งเตือนทางโทรศัพท์ มีใบนัดมาดำเนินการโดยกำหนดวันชัดเจน พร้อมทั้งมีการแจ้งเตือนการให้บริการผ่านระบบ ไลน์ ติดตามงานฝ่ายทะเบียน โดยการต่อยอดนวัตกรรมของกรมที่ดินมาใช้ให้บริการประชาชน ได้แก่ ระบบการให้บริการจองคิวนัดจดทะเบียนและนัดรังวัดผ่านระบบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน อี คิว Lands ระบบการให้บริการค้นหารูปแปลงที่ดิน Lands Map การตรวจสอบหลักทรัพย์ ประเมินราคาทุนทรัพย์ ขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ต่างสำนักงาน Landsfax ประกาศสำนักงานที่ดินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้ผู้มาติดต่อราชการตรวจสอบ โดยไม่ต้องเดินทางมาสำนักงานที่ดิน มีระบบ Smart Lands Application One App เพื่อประชาชนที่รวบรวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียว มีการให้บริการตอบคำถามใน Facebook มีการชำระเงินค่าธรรมเนียมอิเล็กทรอนิกส์โดยบัตรเดบิต บัตรเครดิต และสแกน คิว อาร์ Code มีช่องทางการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม กรมที่ดิน Call Center และระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Contact ดี ซี มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการที่จำเป็น โดยเตรียมความพร้อมกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน กรณีไฟไหม้ โดยการติดตั้งถังดับเพลิง ไว้ในบริเวณอาคารสำนักงานที่ดินอย่างพอเพียงมีการซ้อมแผนเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ หรือหากมีกรณีไฟฟ้าดับ ได้มีการเตรียมระบบสำรองไฟฟ้าขนาดใหญ่ ยู พี เอส มีการขยายเขตไฟฟ้า และเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้า สำหรับใช้ในสำนักงานที่ดินเพียงแห่งเดียว และได้จัดเตรียมสถานที่ปฏิบัติงานสำรองไว้สองแห่ง ตามแผนบริหารความเสี่ยง โดยได้เผยแพร่แผนบริการความต่อเนื่องในหน้าเว็บไซต์ สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการให้บริการผู้มาติดต่อราชการ โดยยึดถือประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เพื่อเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่มีการพัฒนาปรับปรุง เพื่อสร้างความพึงพอใจ และความเชื่อมั่นแก่ประชาชนตลอดไป